อย่างเช่นการรักษาพรุควนขี้เสียนจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศแห่งแรกของไทย ที่ตอนนี้กำลังมีความพยายามในการสร้างความเข้าใจ แล้วก็ปลูกฝังสำนึกรักธรรมชาติให้กับเยาวชนในพื้นที่ผ่านกิจกรรมต่างๆ คุณสนธยาแก้วขำลงพื้นที่กับเด็กๆ ก็พบว่าพวกเขามีคำถามที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ทำไมควายว่ายน้ำเก่งจัง ทำไมควายถึงกินหญ้าอยู่ในน้ำ นกในป่าพรุมีกี่ชนิด แรมซาไซต์คืออะไร และคำถามอีกมากมาย ซึ่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ต้องคอยตอบและให้ความรู้เด็กๆ ซึ่งเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขณะล่องเรือเข้าสัมผัสระบบนิเวศอันหลากหลายของพรุควนขี้เสียน พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ หรือแรมซาไซต์แห่งแรกของประเทศไทย
ก็ได้เห็นนกเห็นควายน้ำ เห็นพวกแมลงปอต่างๆสัตว์ต่างๆแมลงต่างๆเต็มเลยค่ะ ก็คิดว่า สนุกดีค่ะ สนุกดีแล้วก็เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากเลยค่ะ
เราเป็นคนพัทลุงก็จริงแต่เราไม่เคยเข้ามาในพื้นที่ที่มันเฉพาะแบบนี้มาก่อน นั้นนั่นคือความสำคัญเรื่องที่หนึ่งของตัวพื้นที่ของมันเอง เรื่องที่สองก็คือที่ถามอันดับแรกก็คือว่า เด็กๆทำไมถึงพาครอบครัวได้มาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็ เราพอมีครอบครัวมีลูกเราก็อยากให้ลูกได้ ผจญภัย explore อะไรต่างๆ สิ่งที่ทำได้พื้นที่ที่นี่มันเป็นพื้นที่ที่ ที่เราเกิดและเติบโต เพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวที่เราสามารถเข้ามาสัมผัส
ผืนน้ำ ทุ่งหญ้า และป่าพรุอันสมบูรณ์ของพรุควนขี้เสียน รวมถึงป่าพรุในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย ซึ่งมีพื้นที่นับแสนไร่ ช่วยรองรับรูปแบบชีวิตที่หลากหลาย ทั้งบนบกและในน้ำ ในผืนน้ำอุดมด้วยพันธุ์ปลาเกือบ ยี่สิบ ชนิด บนบกมีสัตว์ป่ารวมถึงนกอพยพและนกประจำถิ่นเกือบ สองร้อย ชนิดเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่มากด้วยคุณค่า บริเวณนี้ก็คือพรุควนขี้เสียนพื้นที่ชุ่มน้ำนานาชาติแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีระบบนิเวศหลากหลายเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งขณะนี้หลายภาคส่วนในจังหวัดพัทลุงพยายามสร้างความร่วมมือให้ประชาชนในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลอนุรักษ์และปกป้องพื้นที่แรมซาไซต์แห่งนี้ครับ ป่าพรุ ยังทำหน้าที่ดักตะกอนและแร่ธาตุรวมถึงกักเก็บน้ำก่อนปลดปล่อยน้ำลงสู่ทะเลสาบช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ พื้นที่ป่าพรุซึ่งมีเนื้อที่นับแสนไร่จึงเป็นการยากที่ภาครัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจะดูแลจัดการเพียงลำพัง ความร่วมมือกับชุมชนจึงเป็นหัวใจสำคัญ
คือเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่ง ซึ่งมันเป็นเอาคือเป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วย แล้วก็ในประเทศไทยมันมีทั้งหมด สิบห้า แห่ง ก็ความหลากหลายเรื่องชีวภาพทั้งทั้งทั้งพืชน้ำ ทั้งตัวสัตว์น้ำเอง ทั้งพืชบก ทั้ง ทั้งพืชฐานล่างที่กำลังขยายขึ้นอย่างพวกเสม็ดอะไรเงี้ยที่มันเป็นพืชพืชเบิกนำที่จะมีพืชป่าพรุชนิดอื่นโตขึ้นมา
มูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยได้ทำบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู กับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย เพื่อสร้างความร่วมมือในการยกระดับคุณค่าของพรุควนขี้เสียนให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น เพราะแม้จะมีการประกาศขึ้นทะเบียนพรุควนขี้เสียนเป็นแรมซาไซต์มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่การรับรู้และการเข้าถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ของพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งมีความสำคัญระหว่างประเทศก็ยังอยู่ในวงจำกัด
เหตุผลหลักๆก็คือมีความหลากหลายทางชีวภาพ ของพืชและสัตว์สูงนะครับและก็เป็นที่อยู่อาศัยของ นกน้ำ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดชนิดนะครับโดยจะโดยมีนกที่ที่หายากหรือว่าที่สำคัญก็มีพวก ตระกูลนกกาบบัวนะครับนกตะกลุ่มนก ไองัวนะครับหรือว่านกฟินฟุต นะครับก็พวกนี้นะครับซึ่งเป็นนกที่มีสถานะในระดับโลกตอนนี้สถานภาพอยู่ หายากและก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
การนำเยาวชนรวมถึงผู้ปกครองเข้าสัมผัสและเรียนรู้ถึงความหลากหลายของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์และวิถีชีวิตของผู้คนซึ่งต้องพึ่งพิงความสมบูรณ์ของธรรมชาติในพื้นที่ป่าพรุเพื่อเป็นฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิต นอกจากจะช่วยทำให้พวกเขารู้จักคุณค่าของพื้นที่ชุ่มน้ำมากขึ้นแล้ว การดูแลพื้นที่ชุ่มน้ำในอนาคตก็ได้ถูกปลูกฝังไว้กับพวกเขาตั้งแต่เยาว์วัยเช่นกัน สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน